เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> วันนี้จะมาทำ เมนูปลาทับทิมทอดสมุนไพรทานกัน ปลาทับทิมเหลือตัวสุดท้ายในตู้เย็นแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอามาทำ เดี๋ยวจะอยู่นานเกินไปไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ทับทิมทอดสมุนไพรเนี่ยก็จะมีอะไรมั่ง นั่นมีอะไร อันนี้คือ ปลาทอดเนาะ
ปลาทับทิมทอด
อันนี้นันเป็นคนทอดนะ และอันนี้เราทอดก็จะมีเครื่องสมุนไพรใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูด ตะไคร้
ตะไคร้หรือใครมีกระชายก็เสริมด้วยก็จะดี และอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ กระเทียมเจียว
กระเทียม
แล้วถ้ามีหอมก็ได้อีกนะ สมุนไพรไทยทั้งนั้น แล้วก็ใครชอบเผ็ดก็มีเผ็ดพริกทอดเนาะ แล้วโรยด้วยถั่ว แล้วก็อันนี้คือน้ำซอส ซึ่งบางทีบางคนเนี่ยเขาก็จะอยากได้เปรี้ยวๆก็จะเป็น มะนาวหั่นเต๋าโรยก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าการทำของเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะ คราวนี้เรามาดูนะว่าเราจะทำอะไรกันกับปลาตัวนี้เนาะ เป็นปลาทับทิมทอดสมุนไพร บางที่เนี่ยเขาก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดที่บอกไปแล้วเนี่ย เอามารวมๆแล้วก็โรยบนตัวปลา แต่ที่ในที่นี้เราจะทำเราจะถนัดอย่างนี้ ก็คือเอาตะไคร้เนาะ ตะไคร้ทอดโรยเลย นะ โรยบนตัวปลาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดมีเท่าไหร่ ก็ใส่ไปให้หมดเลย นะคะ ตรงนี้เรากินกันเองเนาะ สมุนไพรไทยทั้งนั้นเลย มีอะไรมีในอะไรตู้เย็นก็ใส่เข้าไป เพราะเราทำมาอยู่แล้ว นะ แล้วถ้าอยากโรยจริงๆเนี่ยตรงนี้มันต้องทำโรยก่อนล่วงหน้าเนอะลืมไป <laughs> เราต้องโรยก่อนเพื่อที่ให้มันซึมซับเข้าเนื้อปลาเนาะ ตรงนี้เสร็จ โรยกระเทียมแล้วเนาะคราวนี้กระเทียมเนี่ยโรยได้เยอะๆก็ได้ อันนี้ก็โรย อะไรนะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะนัน
พริกทอด
พริกทอด โอ้ยเกินไป ชอบส้มชอบ
คนชอบเผ็ด
พริกทอดใช่แล้ว เท่านี้ก่อน แล้วก็ โรยอะไรเนี่ยสุดท้าย
ถั่ว
ใครมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ใส่ไป ใครมีสมุนไพรมากกว่านี้ก็ใส่ลงไปได้เนาะสมุนไพรในตู้เย็นมีเท่าไหร่ก็ใส่ อย่างเช่นกระชายทอดก็ได้หอมทอดก็ดี อย่างเงี้ยใส่เข้าไป เสร็จแล้วเราก็โรยอีกทีหนึ่งเนี่ยโรยน้ำซอสของเราเนี่ยเป็นน้ำซอสที่ เราปรุงมาแล้วส่วนผสมเป็นสูตร <laughs> ที่เราคิดของเราขึ้นมาเอง เราคิดว่ามันสูตรนี้มันอร่อยนะเนี่ย แล้วก็มี
เปรี้ยวหวานนะ
เปรี้ยวหวาน ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าบางคนก็ มีสูตรที่ชอบก็ใส่ไปเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วเป็นอันเสร็จอยากโดยด้วยนี้ก็ได้นะน่ากินไหมอ่ะนันว่าน่ากินไหม
น่ากินครับ
เนี่ยเดี๋ยวเรามากินกันเลยโอเคไหมจ้ะ
โอเคนะ
เสร็จแล้วเนาะปลาทับทิม ทอดสมุนไพรน่ากินไหมคะน่ากินไหม มากินด้วยกันได้นะคะ อุ้ยต้องพูดทานสิ ลืมไป <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ ถ้าใครอยากได้ที่เป็นซอสฉ่ำๆก็โรยซอสเยอะๆ ถ้าใครแบบชอบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มีสมุนไพรทั้งนั้นเลย นะ อันนี้ให้นันก่อน ให้นันก่อน นะคะ อันนี้ต้ม ส้มมั่ง ส้มชอบกระเทียม แล้วก็พริก ก็กินไปด้วยกันอ่ะ <laughs> โอเคป่ะ เนี่ย อร่อยเนี่ย
ไงครับ
อร่อยจริง ต้องทำเหมือนใครนะ
<laughs>
รายการอะไรนะ
เชอเล่
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อ๋อโหน่งอะไรอ่ะ
งงงเขาเลยอันนี้ก็
อ่า อร่อย
อันนี้ล่ะ อันนี้อะไร อร่อย <laughs> อร่อย
อ่า
อร่อย จริง
โอเค
ๆ จริงๆ อร่อยจริงๆนะคะเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้
อ่าโอเคครับ
<laughs> โอเคค่ะ